ข่าวดีธกส.พักชำระหนี้ให้กับลูกค้าทั้งต้นและดอกนาน 3 เดือนโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องลงทะเบียนเลยครับ ธนาคารธกส.ได้ออกมาตรการเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยการพักชำระหนี้ให้ทั้งต้นเงินและดอกเบี้ยนาน 3 เดือนโดยอัตโนมัติเลยครับซึ่งให้กับลูกค้าที่มีงวดชำระเป็นรายเดือนมีสถานะเป็นหนี้ปกติหรือค้างชำระก็ได้แต่ไม่เกิน 3 เดือนครับไม่ต้องเดินทางมาที่สาขาระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่บัดนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ครับนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ออกมาเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีนโยบายให้สถาบันการเงินดำเนินมาตรการเพื่อช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ธกส.จึงได้ออกมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกค้าให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้โดยมีกระแสเงินสดสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวันและช่วยบรรเทาปัญหาการขาดสภาพคล่องของผู้ประกอบการโดยการพักชำระหนี้ทั้งต้นเงินและดอกเบี้ยนาน 3 เดือนโดยอัตโนมัติครับนั่นคือพักเงินต้นและดอกเบี้ยในเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายน 63 ครับซึ่งพักชำระหนี้ให้กับลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อที่มีกำหนดชำระเป็นรายเดือนกับธนาคารธกส.ครับซึ่งลูกค้าจะต้องมีสถานะเป็นหนี้ปกติหรือเป็นหนี้ค้างชำระแต่ไม่เกิน 3 เดือนณวันที่ 1 มีนาคม 2563 ครับและไม่ถูกจัดชั้นเป็นหนี้ด้อยคุณภาพหรือหนี้ NPL ทั้งในส่วนของเกษตรกรบุคคลธรรมดาและผู้ประกอบการนิติบุคคลครับ รวมถึงกลุ่มบุคคลกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและสหกรณ์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยครับเรียกได้ว่าทุกคนทุกรายเลยครับสำหรับประเภทของสินเชื่อที่ได้รับความช่วยเหลือได้แก่สินเชื่อบุคคลที่ผ่อนชำระเป็นงวดรายเดือนได้แก่โครงการสินเชื่อสวัสดิการบุคลากรภาครัฐ โครงการสินเชื่อสวัสดิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.และโครงการสินเชื่อรายย่อยเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินระยะที่ 1 และ 2 สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยวงเงินกู้ไม่เกิน 3 ล้านบาทที่ผ่อนชำระเป็นรายเดือนครับ และรวมถึงโครงการสินเชื่อ SME ของเกษตรกรวงเงินกู้ไม่เกิน 20 ล้านบาทด้วยเฉพาะสัญญาที่มีกำหนดชำระเป็นรายเดือนระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 โดยลูกค้าไม่จำเป็นต้องเดินทางมาติดต่อที่สาขาครับ เพราะธนาคารได้ดำเนินการพักหนี้ให้โดยอัตโนมัติเป็นระยะเวลา 3 เดือนครับ ทั้งนี้หากครบกำหนดระยะเวลา 3 เดือนแล้ว ลูกค้ายังมีภาระหนักไม่สามารถชำระหนี้ได้ สามารถติดต่อธกส.สาขา เพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ตามความสามารถในการชำระหนี้ต่อไป หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ของธกส. 02 555 0555 ครับ นี่ก็เป็นมาตรการในการช่วยเหลือจากธกส.ที่ออกมาเพิ่มเติมในวันนี้ นั่นก็คือการพักหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยให้กับลูกค้าของธกส.โดยอัตโนมัติครับ โดยลูกค้าของธกส.ไม่ต้องเดินทางมาที่สาขา ไม่ต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดครับ เพราะธนาคารพักชำระหนี้ให้โดยอัตโนมัติเลยเป็นระยะเวลา 3 เดือนครับ หากพ้นกำหนด 3 เดือนนี้ ลูกค้ายังคงไม่สามารถชำระหนี้ได้ หรือมีความลำบากในการชำระหนี้ สามารถติดต่อธนาคารธกส.เพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้เพื่อชำระหนี้ตามความสามารถในการชำระหนี้ต่อไปได้เลยครับ ซึ่งหากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ของธกส. 02 555 0555 ครับ ซึ่งหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ลูกค้าธกส.ทุกท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟัง ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารความคืบหน้า และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ